ถ้าพระพุทธเจ้ามีความเมตตาไม่มีความโกรธจริง ทำไมถึงไล่ภิกษุที่กระทำผิดออกไปจากบริษัทหรือคณะสงฆ์ พระเจ้ามิลินถามว่า พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าตถาคตนี้ไม่โกรธและโทษคือโทสะได้สิ้นไปแล้ว จริงหรือไม่ พระนาคเสนตอบว่า จริง พระพุทธองค์สิ้นความโกรธแล้วโดยสิ้นเชิง ดุจเสาไม้ที่ถูกฝังแน่น ไม่หวั่นไหวด้วยโทสะใดๆ พระองค์ทรงเป็นผู้สงบเย็นและเต็มด้วยเมตตา พระเจ้ามิลินบอกว่า ถ้าเช่นนั้น เหตุใดพระองค์จึงเคยขับไล่ภิกษุบริวารออกไปจากบริษัท ถ้าไม่โกรธ เหตุใดจึงไล่ หรือที่ตรัสว่าไม่มีโทษ ไม่มีโกรธ ก็เป็นเพียงถ้อยคำเปล่าๆอย่างนั้นหรือ พระนาคเสนบอกว่า ชายผู้หนึ่งเดินอยู่บนพื้นดิน เขาประมาทพลั้งพลาดเดินสะดุดรากไม้หรือหินก้อนหนึ่ง แล้วล้มลง อาตมาถามว่าใครผิด ชายคนนั้นหรือแผ่นดิน พระเจ้ามิลินตอบว่า แน่นอน ชายคนนั้นต้องผิด พื้นดินนั้นไม่ได้โกรธหรือจงใจทำร้ายชายคนนั้น พระนาคเสนบอกว่า ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละ พระศาสดาไม่เคยมีความโกรธใครเลย ผู้ใดที่ถูกขับออกจากบริษัท ไม่ใช่เพราะพระองค์โกรธ แต่เพราะผู้นั้นกระทำผิดเอง เหมือนชายที่เดินพลาดล้มลงบนพื้นโลก พระเจ้ามิลินบอกว่า นิมนต์อุปมาให้ยิ่งขึ้นไปอีก พระนาคเสนบอกว่า ท่านเคยเห็นมหาสมุทรหรือไม่ พระเจ้ามิลินบอกว่าเคยเห็น พระนาคเสนบอกว่า แล้วถ้ามีซากสัตว์เน่าเปื่อย หรือสิ่งโสโครกกำลังลอยเข้ามาในทะเล ทะเลจะทำอย่างไร พระเจ้ามิลินตอบว่า มหาสมุทรก็ซัดมันขึ้นฝั่งกลับไป พระนาคเสนตอบว่า ถ้าอย่างนั้น ทะเลซัดของเน่าเพราะโกรธอย่างนั้นหรือ พระเจ้ามิลินบอกว่า ไม่ใช่ ทะเลไม่ได้โกรธ ทะเลแค่ซัดคลื่นตามธรรมชาติของมัน พระนาคเสนบอกว่า ข้อนี้ก็ฉันนั่นแหละ พระศาสดาก็เหมือนกับมหาสมุทร พระองค์ไม่โกรธ แต่พระองค์ไม่รับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ไว้ในพระธรรมวินัย พระองค์ทรงขับภิกษุที่ประพฤติผิดออกจากหมู่พระภิกษุ ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของพระศาสนา พระเจ้ามิลินบอกว่า หากไม่ขับออก จะเท่ากับละเลยให้สิ่งผิดลอยอยู่กลางธรรมใช่หรือไม่ พระนาคเสนตอบว่า ถูกแล้ว พระองค์ทรงมีเจตนาให้เขาเข็ดหลาบ มิใช่ให้พ้นจากศาสนา แต่เพื่อให้เกิดสำนึก และหวนกลับมาอยู่ในศีลธรรม ดุจพ่อที่ตีลูกเพื่อให้เลิกดื้อ มิใช่เพราะเกียรติ พระเจ้ามิลินบอกว่า ถ้าเช่นนั้น แม้จะมีการขับไล่ แต่ภายในพระทัยหรือภายในใจของพระองค์ ยังคงมีเมตตาอย่างนั้นหรือ พระนาคเสนบอกว่า ถูกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา แม้จะทรงตำหนิหรือขับออก ก็เพื่อประโยชน์ของผู้ถูกขับเอง ให้เขาพ้นจากการกระทำผิดแล้วกลับมาตั้งมั่นในธรรมอีกครั้ง พระศาสดาไม่โกรธไม่ชัง ไม่หลง แต่ทรงวางพระทัยเป็นกลาง มีอุเบกขาและมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อประโยชน์สุขแก่สัตว์ทั้งหลาย กดติดตามเพื่อบรรลุภูมิธรรมที่ยิ่งขึ้นไป